ครับสวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกับช่างนพเนาะมื้อนี้เฮาก็มารีวิวตู้กาแฟเนาะมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตู้กาแฟก็เรียบร้อย แนวนางปลูกมันก็เรียบร้อยคือกันครับก็สิเอาไปส่งลูกค้าทาคันโทเนาะพี่น้อง ไอ้ร้านกาแฟนี่เฮาเฮ็ดขึ้นมาเพื่อ รีวิวขายเนาะพี่น้องเพราะว่าช่างนพก็เฮ็ดออกมาสไตล์นี้แหละครับ อันนี้เฮ็ด เฮ็ดขายเด้อพี่น้อง อันนี้เอามาเฮ็ดเป็น โมเดลนำซื่อครับนี่ครับ ประตูเลื่อนได้ครับ เป็นประตูเลื่อนเนาะ เป็นบานเลื่อน ประตูเป็นบานเลื่อนพี่น้อง การในเป็นโทนสีขาว เคาน์เตอร์นี่ครับเคาน์เตอร์ปูกระเบื้องให้อย่างสวยงามเลยครับ ภายในภายนอก เป็นเคาน์เตอร์ต่างระดับเนาะพี่น้องข้างในก็ระดับหนึ่งข้างนอกก็อีกระดับหนึ่ง แต่ข้างหลังก็มีชั้นเคาน์เตอร์อีก เป็นชั้นวางของเนาะเป็นชั้นวางของสองชั้น ตัวนี้ก็ เปิดปิดได้สามด้านครับ เป็นบานเต็มสองบานครับ บานเต็มสองบานแล้วก็เป็นบาน บานน้อยบานหนึ่งครับ บานน้อยบานหนึ่งก็ให้มีมุม เอิ้นเนี่ยบางอายเนาะพี่น้องให้มีมุมบางอายจักหน่อย นี่ครับก็ตามนี้เนาะพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็เป็น ที่ล็อกกุญแจเป็นบานเลื่อนครับ นะครับ พอดีเฮ็ดเรียบร้อยมื้อนี้ ก็เหลือยังสิ ใส่ระบบไฟครับเราก็สิใส่ให้สองจุดระบบไฟ พร้อมตู้เบรกเกอร์คือเก่าละครับผู้ใดสั่ง เราก็สิเฮ็ดให้ ครบเซตเลยครับก็สิติดตู้เบรกคงเบรกเกอร์ให้พร้อม ก็สิประมาณนี้ครับนี่ห้องเมตร เมตรแปดสิบครับ เมตรแปดสิบก็สิเอา เปิ้นเนี่ยที่นอนพับเข้ามาได้ครับ เป็นในเตียงพับตัวนี้เข้ามาได้ครับ มีตู้น้ำแข็งมีหยังใส่ได้คือกว้างขวางครับพี่น้อง ครับภายในก็สิประมาณนี้เนาะ นี่ก็เป็นแนวนางปลูกของช่างนพก็สิเอาไปส่งมื้ออื่น นะครับมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเทิงแนวนางปลูกเฮาเทิง ไอ้ ตู้กาแฟเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ นะครับนี่ก็คือชั้นวางของเนาะพี่น้อง ชั้น ก็ราคาก็ จังโทรคุยสอบถามเบิ่งเด้อพี่น้องก็ตาม เฮาใส่วัสดุกับวัสดุดีมันขึ้นมาแน่ก็อาจแพงแต่ว่าตัวนี้เฮาบ่ทันบอกราคาดอกพี่น้องเดี๋ยวจั่งใดก็โทรมาสอบถามกันเบิ่งว่า ราคามันสิอยู่ประมาณเท่าใด ตัวนี้เป็นโทนขาวเด้อพี่น้องขาวดำ ภายในดำ ข้างนอกสีขาวแล้วก็ ปูกระเบื้องโดยสีไม้เนาะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์เนาะท่านผู้ใดสนใจก็โทรติดตามเด้อครับ โทรสอบถามเบิ่ง ศูนย์ เก้า สาม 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 สี่ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ครับสวัสดีครับ